ไม่รู้จะเล่นอะไรของเล่นเยอะเกิน มันเยอะเหรอลูก
เยอะมากครับ
เยอะมากค่ะ จะเล่นอันไหนก็เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เออเลยไม่รู้จักจะเล่นอันไหน เอาเล่นไป
แม่ออย
จ้า
ดูเสร็จแล้วพาไปดูหนังหน่อยนะ
ไปดูหนังไหน
มันอยู่นั่นไงอยู่ใกล้ๆอ่ะ
โอเค ว้าวุ่นอีกแล้วกู <laughs> สวัสดีนะพรที่ตรงไหนของเล่นเยอะแฮงพี่น้อง พาน้ำอิงมาเล่นกับพี่อายนานๆที ใครแอบถ่าย มีคนแอบถ่ายเราด้วย
อันนี้คือพี่นิวกับป้าจ๋า
อันนี้อะไรนะ
พี่นิวกับป้าจ๋า
พี่นิวกับป้าจ๋า
พี่นิวหัวเถิก
พี่นิวหัวเถิก ไปแล้วน้องน้ำอิงไปแล้วนู่น น้องน้ำอิงไปแล้วพี่ไอาย ดูดูดูมันเล่นกันมันเล่นกัน โอ้ยโยโยโยแม่มันโยโยโยโอ้โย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 โอ้โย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  เฮ้ย โอ้โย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  โอ้ย
การหายใจ